โอเคครับ วันนี้จะมานำเสนอการวัดการสั่นสะเทือนนะครับ โดยใช้บอร์ด Arduino Uno แล้วก็ Piezoelectric นะครับ ในการวัดความสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ diesel รถ Isuzu D-Max นะครับ นี่คือโปรแกรมนะครับที่ใช้คือโปรแกรม Arduino วี ห้า นะครับ โดยโค้ดที่ใช้จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มาดูกันว่าสาเหตุของการสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ diesel นะครับ เกิดจากอะไรได้บ้าง และคืออะไรนะครับ
อ่าครับผม คือ <coughs> ที่เลือกอ่าเครื่องยนต์ diesel นะครับในการวัดการสั่นสะเทือน ซึ่งมันมีหลายปัจจัย เช่นการจุดระเบิดในเครื่องยนต์ อ่า ไอ้ภาวะเหวี่ยงในจังหวะที่มันหมุน หรือว่าแม้แต่การสตาร์ทรถในขณะที่อ่ามอเตอร์สตาร์ทฝักเครื่องขับเข้าไปขบกับ flywheel ตรงนั้นก็ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนในเครื่องยนต์ได้เหมือนกันครับผม แล้วก็อาจจะเกิดจาก อ่าอุปกรณ์หรือว่าเขาเรียกว่าชิ้นส่วนที่ไม่สมดุลที่จุดหมุนของเครื่องยนต์ครับ จึงทำให้เกิดการสั่นสะเทือนครับผม ทีนี้มาดูโปรแกรมต่อไปเลย
โปรแกรมที่ใช้อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ คือโปรแกรม Scilab นี่นะครับ โดยการที่โดยที่จะมี สาม หน้าต่างนี้โผล่ขึ้นมานะครับ โดยที่โปรแกรมหน้าต่างกลางคือโปรแกรมสำหรับการรันโค้ดนะครับ แล้วก็โปรแกรมหน้าต่างนี้นะครับ คือโปรแกรมที่ใช้สำหรับในการสั่ง Arduino ในการรันนะครับ เอาเลย ติดเครื่องกันนะครับ นี่คือการสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ diesel นะครับ จะเห็นได้ว่าค่อนข้างสั่นเยอะเลยนะครับ เริ่มการรันโปรแกรมครับผม นี่นะครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์ diesel นะครับ เมื่อเครื่องยนต์ diesel ติดแล้วจะมีการสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์นะครับ อย่างที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้เนาะ นะครับ นี่ใช้เวลาในการรันโปรแกรมทั้งหมด สิบ วินะครับ ก็โอเค แล้วก็จะมาดูการแปลงการสั่นสะเทือนเป็นฟูเรียนะครับ หรือว่า Fast Fourier Transform เนาะ โดยจะโดยที่เมื่อเราวัดเสร็จแล้วนะครับ จะสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะมี มีกราฟโผล่ขึ้นมา สาม อันนะครับ โดยอันนี้คือกราฟที่วัดการสั่นสะเทือนตั้งแต่แรกนะครับ คือสั่นสะเทือนดิบๆจากตัวของเครื่องยนต์โดยตรงนะครับ โดยที่ผ่าน piezoelectric อันนี้คือ Fourier Transform นะครับ ซึ่งซึ่งเรายังยังไม่สามารถอ่านได้ว่าการเกิดการสั่นสะเทือนจากตรงไหนมากหรือน้อยนะครับ เมื่อเราเราจะดูกราฟตัวนี้เป็นหลักนะครับ คือกราฟของ harmonic เราจะเราจะสามารถรู้ได้ว่าการสั่นเป็น harmonic แบบไหนนะครับ นี่คือดูได้จากตรงนี้นะครับผม
อ่าครับครับกราฟที่เห็นอยู่ก็คือกราฟ harmonic ของช่วงเดินเบารอบแรกที่ทำการ test ไปนะครับ ทีนี้ผมจะมาลองเร่งรอบเครื่องให้อยู่ประมาณ สองพัน โดยที่ว่า เราจะมาดูกันว่ากราฟจะไปอยู่ในช่วงไหนอ่าครับผม ทีนี้ฝ่ายเทคนิคครับเข้าเลย ทีนี้ก็ผมจะให้เขาสตาร์ทเครื่องยนต์รอเอาสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วครับ เดี๋ยวผมขอรอบที่ สองพัน
สองพันแล้วครับผม
ครับผมทีนี้มาดูที่กราฟ
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนค้างไว้สองพันก่อน
แล้วก็เอาเหยียบไปสองพันใหม่อีกรอบครับ
เร่งเลยเร่ง เร่งเลย
เร่งเลยเร่งค้างมาเลย โอเคครับผมดับรถได้เลย
โอเคครับ และนี่คือความต่างนะครับของกราฟที่เราสามารถเก็บได้จาก Arduino นะครับ อันนี้จะเป็นในช่วงของเดินเบานะครับ แล้วเมื่อเราเร่งรอบขึ้นมานะครับ ก็จะมีความต่างว่าการสั่นสะเทือนของกราฟจะเพิ่มขึ้น ทีนี้ขอตัวของ Transform ด้วยครับ โอเคครับ มาดูกับส่วนของการวางโค้ด Fast Fourier Fourier Transform นะครับผม นี่คือ Fourier Transform ในช่วงแรกนะครับ ครั้งแรก จะเห็นว่าความต่างของ เดินเบากับ สองพัน รอบนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามีความต่างในการสั่นสะเทือนของอยู่ค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับ ตัวของ Harmonic ด้วยครับ สังเกตได้ว่าในส่วนของ Harmonic นะครับ แทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือมีการเปลี่ยนแปลงน้อย ครับหรือมีการเปลี่ยนแปลงน้อยมากนะครับ เนื่องจากเป็นความถี่ธรรมชาติ ของตัวรถเครื่องยนต์ diesel นะครับ ทีนี้ก็ ประมาณนี้ครับผม